สวัสดีเหล่าแฮมสเตอร์ที่มุ่งสู่ความสำเร็จ เคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงแม้จะมีความตั้งใจและความพยายาม แต่โครงการของเราก็เหมือนจะไม่คืบหน้า แล้วจะทำยังไงเมื่อเพิ่มพูนเงินไม่ได้ วันนี้ผมเลือกคลิปที่สัญญาว่าจะตอบคำถามที่ร้อนแรงเหล่านี้มาให้ชะโงกเข้ามาใกล้ๆ แล้วมาดูว่ามีอะไรที่เราต้องค้นพบ ให้ ฉันบอกคุณว่า
Let me tell you why I think most people don't make money.
ทำไมฉันคิดว่าคน ส่วนใหญ่หาเงินไม่ได้ เพราะว่าการที่จะหาเงิน
Because in order to make money, you actually have to not tell me what you want to do.
คุณต้องไม่บอกฉันว่าคุณอยากทำอะไรแต่ต้องบอกฉันว่าคุณยินดีจะยอม
You have to tell me what you're willing to give up or sacrifice in order to get it.
เสียสละอะไร เพื่อให้ได้มันมา ตัวอย่างหนึ่งคือฉันนึกถึงเพื่อน คนหนึ่งที่ฉันรู้จักใน
For instance, I think about one of the guys I knew early on in business.
ช่วงแรกที่เริ่มทำ ธุรกิจและฉันจำได้ว่าถามเขาว่าเป้าหมายของเขาสำหรับปีนี้คืออะไร
And I remember asking him what his goal was for the year.
และเขาต้องการ สร้างธุรกิจมูลค่าสิบล้าน
And he wanted to build ten million dollar business in the asset management space.
ดอลลาร์ในด้านการ จัดการสินทรัพย์ และ เขาถามฉันว่าฉันอยากทำอะไรฉันก็บอกว่า
And he asked me what I wanted to do. I was like, you know, I want to make a couple hundred thousand dollars this year.
คุณรู้ไหม ฉันอยากได้เงินสัก สองสามแสนดอลลาร์ในปี
And he said, okay, well, how likely do you think you are to make a couple hundred thousand dollars this year?
นี้และเขาก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้น คุณคิดว่าคุณมีโอกาสที่จะหาเงิน สองสามแสนดอลลาร์ใน ปีนี้มากแค่ไหนฉันก็บอกว่าคุณรู้
You know, I looked and I say, likely.
ไหมขณะนั้นฉัน
So I was like, I don't know, like five percent, ten percent.
ยังไม่ได้หาเงินจำนวนขนาด นี้จึงบอกว่าไม่รู้
And then he said, imagine
อาจแค่ห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์และจากนั้น เขาก็บอกว่าลอง
that if you don't,
จินตนาการดูว่าถ้าคุณหาไม่ได้
I'm gonna kill you.
ผมจะฆ่าคุณ
You're gonna die. If you don't do this thing,
คุณจะหายไปถ้าคุณไม่ทำสิ่ง นี้ คุณจะไม่มีตัวตนและตอนนี้คุณมีโอกาส
you cease to exist. Now what's your likelihood of getting this?
สำเร็จเท่าไหร่ฉันก็แบบว่ามันไม่ได้แค่
I was like, well, it's definitely not ten percent.
สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนฉันว่าฉันต้อง
<laughs> I can tell you that. I'm gonna be saying no to some dinners.
ปฏิเสธมื้อค่ำบางมื้อและ อาจจะต้องลุยตามนี้ในแนวทางที่แตกต่างออกไป
I'm probably gonna go after this totally differently. The hardest thing about getting money is that
สิ่งที่ยากที่สุดใน การหาเงินคือเราไม่มีเหตุผล
we don't have a why strong enough to overcome the how that is the truth of how hard making money is.
ที่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะแง่มุมวิธี การที่สะท้อนความจริงของความ ยากลำบากในการหาเงิน ว้าว เพื่อนของเขาต้องเคยผ่านคอร์สกระตุ้นแรงบันดาลใจมาแน่ๆ ผมเข้าใจว่าการตั้งเป้าหมายและการทำงานอย่างแข็งขันต่อไปจนบรรลุเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของตัวเองดูเหมือนจะเกินไปสำหรับผม คุณคิดยังไงเพื่อนๆ คุณมุ่งไปสู่ความปรารถนาของตัวเองภายใต้แรงกดดันแบบนั้นไหม หรือค่อยๆไปจะดีกว่า ฝากความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์นะ อย่าพลาดตอนใหม่เพื่อเรียนรู้เทคนิคและวิธีการจากโลกการเงินเพิ่มเติม และพบกันใหม่ในครั้งหน้า และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว